Good morning everyone. Welcome to study in online with Teacher ปูนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการเรียนออนไลน์ วันนี้ Teacher ปู teach Science นะคะ Topic how to take care external organs นะคะ การดูแลรักษาอวัยวะภายนอก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกที่นักเรียนสามารถทำได้นั้นทำได้อย่างไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียน vocabulary กันก่อนนะคะคำที่หนึ่ง wash W A S H wash นะคะ แปลว่าล้าง คำที่สองนะคะ health H E A L T H health แปลว่าสุขภาพนะคะ ต่อมาคำที่สามนะคะ brush my teeth นะคะ B R U S H M Y T E E T H brush my teeth นะคะ แปลว่าแปรงฟัน ต่อมาคำที่สี่นะคะ wipe W I P E wipe แปลว่าเช็ดนะคะ ต่อมาคำที่ห้านะคะ take care T A K E C A R E take care แปลว่าการดูแลนะคะ และคำสุดท้ายนะคะคำที่ 6 ก็คือ take a shower นะคะ T A K E A S H O W E R take a shower แปลว่าการอาบน้ำนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะต่างๆนะคะ มีประโยชน์ดังนี้นะคะ 1. จะทำให้อวัยวะของนักเรียนเนี่ยมีร่างกายที่สภาพสมบูรณ์เป็นปกติ แล้วก็ทรุดโทรมได้ช้านะคะ 2. จะทำให้ระบบต่างๆ ของร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ และมีประสิทธิภาพ 3. นะคะทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคำที่ข้อที่ 4 นะคะทำให้ฟื้นจากความเจ็บป่วยได้อย่างรวดเร็วทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส อารมณ์ดี แล้วก็มี positive thinking ก็คือมองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะ 5. ทำให้นักเรียนเนี่ยมีอายุยืนยาวทำให้เป็นผู้ที่มีพลังในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะคะ ที่นักเรียนสามารถทำได้นั้นมีอย่างไรบ้างนะคะ อวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงในวันนี้นะคะก็คือ ears หูนะคะ ภาพเหตุการณ์คือจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงกำลังเอา cotton bud แคะหูนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะต่างๆทำได้ดังนี้นะคะ 1. หมั่นทำความสะอาดใบหูด้วยผ้าขนหนูนะคะ 2. ไม่ควรนำของแข็งหรือของมีคมเนี่ยแหย่เข้าไปในรูหูนะคะ 3. ไม่ตะโกนใส่หู 4. หากมีอาการเจ็บปวดเนี่ยให้นักเรียนพบแพทย์เฉพาะทางนะคะ ต่อมานะคะอวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือ nose จมูกนะคะ ภาพเหตุการณ์ก็คือเด็กผู้หญิงกำลังล้างจมูกค่ะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้นะคะ 1. ทำความสะอาดจมูกด้วยน้ำเกลือเวลาเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ 2. ไม่ควรนำของแข็งหรือสิ่งมีคมแหย่เข้าไปในรูจมูก 3. หากมีอาการเจ็บปวดนะคะ ให้นักเรียนไปพบแพทย์เฉพาะทางค่ะ ต่อมาอวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือ teeth นะคะ ฟันหลายซี่ ภาพเหตุการณ์ก็คือ family กำลัง brush my teeth นะคะ ก็คือกำลังแปรงฟันนั่นเองนะคะ การดูแลรักษาความสะอาดทำได้ดังนี้คือ 1. แปรงฟันวันละ 2 ครั้งนะคะ คือตอนเช้าและตอนก่อนนอนค่ะ 2. พบทันตแพทย์เป็นประจำเพื่อให้แพทย์เนี่ย ตรวจดูฟันและเหงือกนะคะ เพื่อสุขภาพฟันและเหงือกที่ดี 3 นะคะ ใช้ไหมขัดฟันเนี่ยหลังรับประทานอาหารก็คือในระหว่างวันเนี่ยนักเรียนสามารถใช้ไหมขัดฟันเนี่ยทำความสะอาดฟันของเราได้ ต่อมานะคะ อวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือ eye ตานะคะ ภาพเหตุการณ์ก็คือผู้หญิงกำลังใช้ยาหยอดตา การดูแลรักษาอวัยวะคือทำได้ดังนี้นะคะ 1. กินอาหารที่มีวิตามิน A เพื่อช่วยบำรุงสายตานะคะ วิตามิน A เนี่ยจะมาจากผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ฟักทองจะช่วยในเรื่องรักษาดวงตา ไม่ให้เสื่อมสภาพไวนะคะ 2. ไม่ใช้มือขยี้ตา เมื่อมีฝุ่นเข้าตาให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำยาล้างตานั่นเอง 3. อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ควรวางหนังสือห่างจากระดับสายตาเนี่ยประมาณ 1 ฟุตนะคะ และไม่ควรใช้สายตาจ้องมองหรือเพ่งไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆนะคะ จะทำให้สายตาเสียได้ ต่อมาอวัยวะที่เราจะกล่าวถึงก็คือ hand มือนะคะ ภาพเหตุการณ์จะเห็นได้ว่าเป็นคนกำลังล้างมือนะคะ โดยใช้สบู่เหลวหรือเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ การดูแลรักษาอวัยวะก็คือ 1 ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นประจำนะคะ จากนั้นเช็ดให้แห้งเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ 2 หมั่นตรวจดูเล็บมือและตัดให้สั้นอยู่เสมอค่ะ ต่อมานะคะอวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือฟุตเท้านะคะ ภาพเหตุการณ์จะเห็นได้ว่าผู้หญิงกำลังสวมรองเท้านะคะ การดูแลรักษาอวัยวะทำได้ดังนี้นะคะ 1 นักเรียนควรจะสวมรองเท้าตลอดเวลา ทั้งในบ้านและก็นอกบ้านนะคะ 2 ล้างเท้าด้วยสบู่และน้ำสะอาดจากนั้นเช็ดให้แห้งเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ 3 หมั่นตรวจดูเล็บเท้าและตัดให้สั้นอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับเล็บมือค่ะ ต่อมาอวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือผิวหนังแล้วก็ร่างกายของเรานะคะภาพเหตุการณ์เป็นการอาบน้ำนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะทำได้ดังนี้คือ 1 นักเรียนควรอาบน้ำวันละ 2 ครั้งนะคะ คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นทุกวัน 2 นะคะ เช็ดตัวทุกครั้งหลังอาบน้ำเสร็จเพื่อสุขภาพผิวหนังร่างกายที่ดีนะคะ 3 ควรสวมเสื้อผ้าทุกครั้งหลังอาบน้ำเพื่อปกป้องผิวหนัง ต่อมาอวัยวะภายนอกที่เรากล่าวถึงก็คือ hair ผมนะคะ ภาพเหตุการณ์จะเป็นเด็กผู้หญิงกำลังสระผม การดูแลรักษาอวัยวะทำได้ดังนี้ก็คือ 1 สระผมด้วยแชมพู จากนั้นเป่าให้แห้งหลังจากการสระผมทุกครั้งนะคะ 2 หวีผมในขณะที่ผมแห้งนะคะ หากนักเรียนหวีตอนที่ผมเปียกเนี่ยจะเกิดการพันกันแล้วก็ขาดได้ 3 นะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ 4 ใส่น้ำมันผมนะคะ เพื่อบำรุงเส้นผม วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ทำใบงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you บ๊ายบาย.